ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบบันทึกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามข้อคิดจากพระวจนะนะคะเราถูกสร้างให้ทำดีประการที่หนึ่งชีวิตของมนุษย์เนี่ยเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะพระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นอย่างมีวัตถุประสงค์แล้วก็ทรงสร้างเราอย่างดีเลิศอย่างปราณีตอย่างละเอียดอ่อนเลยนะคะแล้วก็ในประการที่สองค่ะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เพื่อให้เป็นผู้ที่ประกอบการดีเพื่อให้เราทำดีเพื่อให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ประการที่สามการรับใช้พระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของการทำดีนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสอดคล้องกับการทรงสร้างของพระเจ้าเมื่อเราได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าชีวิตของเราก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์และชีวิตของเราก็จะเป็นประโยชน์ต่อราชอาณาจักรของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงหนุนใจแล้วก็ให้เราเข้าสู่ความจริงว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าและพระเจ้าสร้างขึ้นเพื่อให้เราทั้งหลายได้ประกอบการดีส่วนหนึ่งของการดีนั้นก็คือการที่เราจะได้มีโอกาสถวายตัวอุทิศตัวของเราในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพื่อให้ทุกสิ่งที่มีในชีวิตของเราจะได้ถูกใช้ประโยชน์และเพื่อให้เพื่อนมนุษย์รอบข้างของเราได้รับประโยชน์ผ่านชีวิตของเราและสำคัญที่สุดคือตัวของพระเจ้าเองอาณาจักรของพระเจ้าจะได้รับประโยชน์ผ่านชีวิตของเราเราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ